ผมขอถามหน่อยครับคือวันนี้เขาใส่ชุดนี้คุณรู้สึกยังไงครับไม่พอใจคุณไม่พอใจอะไรอ่ะมไ่่พอใจทีชุดนี้ใส่ที่บ้านชุดชุดนี้ใส่ที่บ้านคุณโอเคกับชุดนี้ไหมโอเคกับชุดนี้ไหมคือแบบชุดนี้เลยอันนี้คุณชอบชุดนี้ไหมครับคุณชอบชุดนี้ไหมครับอันนี้อาเราใส่จะเป็นบ้าอย่างไหมคุณไอ้คุณดูแลไอ้คุณมาดูแลอันนี้คือบอดี้การ์ดหรือหวง แสดงอาการห่วงให้ดูหน่อยไม่ได้ครับสมมติคุณห่วงมากขอโทษครับอันแน่อันแน่อันแน่โทษนะครับผมผมขอเตะตัดขาไอ้ตัวหลังได้ไหมเดี๋ยวหาได้ยินสาธุขอใหร่มทีเดียวะอันแน่อันนี้เช่ามาเช่ามาชุดชคนนี้ฮะชุดของคนนี้ทำจริงโอ้คนนี้ไม่น่ามาใส่เอาจริงนะ นี่ชุดคุณเหรอไมไม่ัคือซื้อให้ลูกทำไมมันเล็กลงได้ครั nah บ้าเหรอนี่คุณเท่ากันเลยจะมาหรอค,คุณเท่ากันนี่คุณเท่ากันไม่อันนี้คือตัดตัดจากตัดจากแขนนะครับอ๋อนี่คือตัดจากแขนของชุดตัวนี้อันนี้แล้วแต่นะเอาที่สบายใจกันเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปนี่ก่อนที่เอาไปไหนมาี่มาี่เฮ้ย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 เฮ้เฮ้ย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  ไรอะไรบังไว้ดิบังไว้ดิบังไว้ไปซีไปไหนไปไหนน้าไปสองนี้ไปไหนอันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติป้องได้ดูเฮ้ยเฮ้ยคุณบอกป้องกันอน่างนี้เลยเหรอเฮ้ยอันนี้มองไปเลยครับดูไม่ได้ครับอันนี้ดูไม่ได้อ่าแล้วทางนี้อันนั้นดูไปเลยครับผมฮะเอาจริงดูไม่ได้ดูทางนี้ไปเลยดูไปเลยครับแต่ห่วงคนนี้มากกว่าคุณห่วงกันน่คือคุณห่วงคนนี้แหละเพราะงั้นคุณไม่ห่วงแล้ว เอาที่มึงจะใบใจ่ายไปล้